AJ Solar Cell สวัสดีอีกรอบครับผม ก็หลังจากที่เปลี่ยนปั๊มน้ำนะครับ ของเจ้าพัดลมไอเย็น MasterKool นะครับ MasterKool รุ่น MIK ยี่สิบแปด อี เอ็กซ์ นะครับ อ่า อันนี้เป็นปั๊มน้ำตัวเก่าที่เปลี่ยนออกนะครับ ผมใช้วิธีในการตัดสายแล้วก็ต่อพันเทปเอานะครับ เพราะว่าแจ็ค หัวซ็อกเก็ตที่ให้มานี่ มันเข้าไปไม่ถึงนะครับ ใช้วิธีการตัดสายแล้วต่อกันเอาแบบง่ายๆนะครับ ก็มาทดลองกันครับผม เปิดเลยนะครับ มาดูน้ำด้านบนครับ โอเค เปิด คู่นะครับ เปิดปั๊ม ปั๊มกลับมาทำงานได้ตามปกตินะครับ น้ำไหลปกติ อ่ะมาเปิดดูช่องด้านหลังนิดนึง นะครับ โอโซนยังไม่ทำงานนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปกดปุ่มโอโซนด้านหน้าเครื่อง โอโซนคือตัวนี้ นะครับ กดปุ่มโอโซน นะครับ ก็จะเห็นว่า เกิดการตีฟองอากาศนะครับ สร้างโอโซนเหมือนเหมือนตู้ปลานะครับ เป็นว่าปั๊ม ทำงานได้ตามปกตินะครับ จบงานครับ อ่ะรุ่นนี้ที่ผมใช้งานมาอธิบายถึงข้อดีข้อเสีย ก็ถือว่าใช้งานได้ดีระดับหนึ่งนะครับ พัดลมแรง นะครับ แต่ใบพัดอาจจะเล็กไปหน่อยนะครับ ข้อเสียที่หนึ่งเลยก็คือ สายไฟด้านหลังนะครับ ใช้ไปใช้มามันก็จะบาด นะครับ เข็นไปเข็นมามันก็จะบาด สายไฟขาด ผมต้องพันเทปใหม่นะครับ จุดที่สองก็คือล้อนะครับ ของ MasterKool เนี่ยล้อค่อนข้างไม่แข็งแรง เป็นพลาสติกนิ่มๆนะครับ พอรับน้ำหนักน้ำเยอะๆ ล้อนี่ก็จะบุบบูบี้ไปเลยนะครับ ฝากถึงทางบริษัทนะครับ ถ้าพัฒนาได้จะดีมากนะครับ ล้อสำคัญ ไม่แข็งแรงนะครับ ผมต้อง ใช้วิธีการคือไม่เข็นมาเติมน้ำ โดยการตักน้ำไปเติมที่ด้านบนนะครับข้อดีก็คือมันสามารถเติมน้ำ จากด้านบนได้นะครับ อันนี้ที่ปั๊มน้ำมันหยุดไปเพราะว่า ความชื้นมันได้นะครับ ความชื้นมันได้ ความชื้นของใยไม้มันได้ระดับ ก็คือ ตัวเนี่ยครับ ตัววัดระดับความชื้น humidity นะครับ ความชื้นมันได้ปั๊มน้ำมันก็เลยตัดให้เรานะครับ ข้อเสียข้อที่สามนะครับก็คือ ลูกยางของ กระจังหน้านะครับ ลูกยางที่อยู่ตาม จะเรียกอะไร นะครับ ตามตะแกรง มัน พอโดนความร้อนปุ๊บมันก็จะขาด หลุดออกหมด แล้วก็จะทำให้การ หันขึ้นหันลง คือมันจะหลวมครับ มันจะหลวม ผมต้องใช้หนังยางมารัด เพื่อให้มันเนิดนะครับ เพื่อให้มันเนิด เวลาเราปรับมันจะได้อยู่ อยู่ทรง <laughs> นะ ลูกยางนะครับ ลูกยางดำๆ มันขาดออกหมดนะครับ เห็นไหม ตัวนี้ก็ขาดนะ มันยัง มันขาดหมดทุกตัวเลยครับ มันขาดหมดทุกตัวเลย หายหมดนะครับ ขาดหมดก็คือ มันจะไม่ ฟิตแน่น มันจะหลวม ผมต้องใช้หนังยางมาช่วย จุดที่ จุดที่เท่าไหร่แล้ว จุดที่สี่ที่ห้า ลูกลอย ด้านหน้าใช้ไปใช้มามันก็จะติดค้าง นะครับ ลูกลอย ก็ถ้าทำเป็นทรงกลมได้ เหมือนลูกบอลลูกแก้วก็น่าจะดีนะ อันนี้มันไม่เป็นทรงกลมอ่ะ มันลอยขึ้นไปลอยไปลอยมาใช้งานไปงานมามันก็จะติด ค้าง นะครับ ผมก็ต้องมาแกะมาแงะ เพื่อที่จะทำใหม่ นะให้มันลอยน้ำนะครับ ด้านหน้ามีปัญหา ด้านหลังส่วนใหญ่ปกตินะ ด้านหลังโอเค พัดลม หน้าอาจจะแคบนิดนึงนะครับ แต่แต่ลมแรงดีครับ หน้ามัน ไอ้ตรงสี่เหลี่ยมนี่มันดูกว้างนะ แต่ใบพัดพัดลมจริงๆอ่ะ มันเล็กนิดเดียว สิบสองนิ้วหรือสิบสี่นิ้วเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ มันเล็กมาก มันไม่เต็มซุ้มอ่า อ่า ข้อเสียว่าไปแล้ว สายไฟล้อ นะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าใช้งานได้ดี ทำความสะอาดง่าย อชอบตรงที่มันเติมน้ำด้านบนได้นะครับ ก็คือไม่ต้องเข็นมาเติมน้ำบ่อยๆ เข็นมาเติมก็ล้อพังนะครับ อ่าโอเคครับ อ่ามันตัดนะ ปั๊มน้ำมันตัดเพราะว่ามันชื้นแล้ว แสดงว่า humidity มันทำงานนะครับ แต่ถ้ากดคูอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ เห็นไหมครับ ปั๊มก็จะกลับมาทำงานตามปกตินะครับ แต่พอมันชื้นได้ระดับปุ๊บมันก็จะ หยุดปั๊มครับ จนกว่ามันจะเริ่มแห้งปั๊มก็จะกลับทำงานกลับมาทำงานเองของมันเองนะครับ สำหรับปั๊มน้ำนะ ยี่ห้อ MasterKool เนี่ย ที่ผมมีจำหน่ายทุกรุ่นนะครับ ย้ำว่าเป็นอะไหล่เบิกของแท้จาก MasterKool นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ว่าใช้งานรุ่นไหนอยู่นะครับราคา ตัวละเท่าไหร่ นะครับสอบถามมาแอดไลน์ผมได้นะครับเดี๋ยวผม ให้ไลน์ติดต่อทีหนึ่ง นะครับตัวนี้ก็ใช้งานมา จะเข้าสองปีแล้วครับ ถือว่าใช้งานได้โอเคผมไม่ค่อยทำความสะอาดนะนานๆผมถึงจะเอามาทำความสะอาดที นะครับ อ่า โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ การทดสอบก็ถือว่าการเปลี่ยนปั๊มน้ำก็ถือว่าโอเค เปิดสายหน่อยครับโอเค ถือว่ากลับมาใช้งานได้ตามปกติปั๊มน้ำ เสียนะครับ โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนครับ